ไม่เคยแอบแม่แบบนี้เลยนี่ลูก เป็นอะไร ทำไมหลบหน้าหลบตาแม่เลยลูกฮะปวดหัวตัวร้อนหรือเปล่าเนี่ย ลูกไม่เคยเป็นแบบนี้นี่นะไหน มานั่งคุยกับแม่สิลูกสวินาน่ะไปไหนมาล่ะลูก ฮะ
พอดีว่า อัศวินา ไปดูม้าในเมืองมาครับแม่
ไปดูม้าในเมือง <laughs> แปลกจริง แล้ว นอกจากนั้นมีอะไรอีกหรือเปล่า คุยกับแม่บอกกับแม่ได้ทุกเรื่องทำไมต้องก้มหน้าก้มตาคุยกับแม่ มีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรครับแม่
ถ้าไม่มีอะไร แล้วทำไมต้องหลบหน้าแม่ หันหน้ามาคุยกับแม่ให้รู้เรื่องสิลูก ฮะ สวินา นี่หน้าของลูกไปโดนอะไรมานะลูกถึงแตกแบบนี้ ใครกันล่ะลูก ใครทำให้หน้าของอัศวินาแตกแบบนี้บอกแม่สิใครทำลูกฮะ แม่ถามก็ไม่ตอบ แม่พอจะรู้แล้ว ว่าใครเป็นคนทำให้ หน้าลูกแตกแบบนี้ คงจะมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นที่กล้า กระทำต่อลูกของแม่